สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผม ช่อง YouTube Boot Love Night นะครับ จะมาอัปโหลดเกี่ยวกับวิธี วิธีการ บล็อกเพื่อนและปลดบล็อกเพื่อนทำยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาบอก ก็วันนี้ไม่ได้มาอัปโหลดนานแล้วแหละ แต่ว่า พอดี ไอ้นี่ด้วยงานยุ่งด้วยก็เลยไม่ค่อยได้อัปโหลดช่องตัวเอง ก็วันนี้จะมาอัปโหลดเนาะใครที่ติดตามผมนี่จำไว้เลยนะว่า เวลาคุณบล็อกเพื่อนแล้วคุณโมโหอย่างเงี้ยแล้วคุณจะมาแก้บล็อกเพื่อนเนี่ยคุณ ไม่ต้องซีเรียสนะ สำหรับใครที่บล็อกเพื่อนบล็อกแก้บล็อกเพื่อนไม่เป็นเนี่ยให้คนตาดีช่วยดูให้แล้วก็ให้เขาช่วยทำให้นะ อ่าต้องเป็นคนแถวบ้านนะต้องเป็นคนอยู่ที่บ้านแล้วก็ให้เขาช่วยปลดบล็อกให้นะครับ วันนี้ผมจะมาอัพวันนี้ผมจะมาอัพโหลด แบบไหนรู้ไหมก็คือ การที่เราจะปลดบล็อกเพื่อนได้สักคนเนี่ยมันต้องไปที่ messenger ของเราก่อนนะครับ อ่าข้อแรกเลย เมื่อคนเข้าไปใน messenger แล้วเนี่ยคุณไปที่การตั้งค่า การตั้งค่าใน messenger มันมีอะไรบ้างมันมีชื่อชื่อเราแหละ มันมีชื่อเราแหละแล้วก็สถานะการใช้งานอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งเลย แล้วก็มันจะมีอะไร อ่า โหมดสีเข้มหรือโหมดสีต่างๆที่เราเอาไว้ใช้เกี่ยวกับ messenger เรา ต้องเป็น messenger สีฟ้านะ ไม่ใช่ messenger ขาว messenger ฟ้า ที่ที่ที่จะปลดบล็อกเนี่ยต้องต้องไปที่ messenger ฟ้า อ่าแล้วพอเราเข้าไปในตัวตั้งค่าของ messenger ฟ้าเนี่ยมันจะมีฉะมันจะมีฉันสถานะการใช้งาน ชื่อผู้ใช้คำขอส่งข้อความรหัสอะไรต่างๆอันนี้ไม่ต้องไปยุ่ง แล้วก็การแจ้งเตือนและเสียงโหมดประหยัดอินเทอร์เน็ตอันนี้ไม่ต้องแล้วก็ story แล้วก็ การสนทนาลับนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปมันก็จะมีให้เรื่อยๆ แล้วก็อันหนึ่งเลย อันดับแรกเลยเนี่ยมันจะมี มันจะมีอ่าเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกเอ่อ การปลดบล็อก พอเราไปที่ story การแจ้งเตือนและเสียงอะไรปั๊บปั๊บแล้วเนี่ย อ่าใน messenger สีฟ้าเนี่ยให้ไปที่ อ่า รายรายชื่อผู้ที่ถูกบล็อก อ่าเราเข้าไปตรงนั้น <coughs> พอเข้าไปตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้เราเนี่ย หารายชื่อ หารายชื่อคนที่เราบล็อกไปนั่นน่ะแล้วพอเราหารายชื่อคนที่เราบล็อกเจอใช่ไหม เราก็แค่ไปหาคำว่ายกเลิกการบล็อกเพราะว่ามันจะบอกวันที่ว่าเราบล็อกวันที่เท่าไหร่วันที่นี้วันที่นี้มันจะบอก แล้วเราก็ไปหาคำว่ายกเลิกการบล็อกมันก็จะยกเลิกการบล็อกในทันทีแต่ยังไม่ใช่แต่ว่ายังไม่ใช่ทันทีนะ พอเราเลือกบล็อกจาก Facebook เสร็จแล้วมันก็จะมีให้เรายกเลิกอ่าทาง Messenger เมื่อเรายกเลิกทางบล็อกทาง Messenger เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะถือว่าโอเคในระดับหนึ่งโอเคเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรายกเลิกการบล็อกเสร็จปุ๊บ มันก็จะสามารถขอเป็นเพื่อนได้เลยนะครับผมมีสองเฟซนะครับ ถ้าคุณจะปลดบล็อกเฟซผมเนี่ยคุณต้องปลดบล็อกอย่างน้อยถ้าจะให้ดีนะปลดบล็อกทั้งสองเฟซเลย ไปง่ายๆนะ ก็คือนั่นแหละ ไปที่รายชื่อผู้ที่ถูกบล็อกแล้วก็เราก็สามารถปลดบล็อกได้เมื่อเราปลดบล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมันจะมีให้ขึ้นมาเราก็สามารถขอเป็นเพื่อนได้ของอ่าเราสามารถขอเป็นเพื่อนของเราได้อีก ก็ ผมก็จะมาบอกแค่นี้แหละเพราะว่ามันมันง่ายมากอ่ะมันง่ายมากโดยที่เราไม่ต้องไปใส่รหัสอะไรเลย มันง่ายมาก แต่ผมไม่ชอบอ่าใช้ Messenger ฟ้าคุยกับ Messenger ขาวเพราะว่ามันไม่สามารถคุยกันได้นานนักหรอกนะครับอย่างอย่างที่บอก แต่ถ้า แต่ถ้าผมอันนี้ได้เมื่อไหร่ปุ๊บผมจะเอา Messenger ผมจะเอาเฟซที่ชื่อพี่บูธของเราเนี่ยไปไว้ใน Messenger ไอขาว แล้วก็เอาไอเฟซไปสิเนี่ยเล่นเล่น Messenger ฟ้าเพราะว่า Messenger ฟ้าเนี่ย ถ้าเล่นด้วยกันปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ตีกันแล้วก็เน็ตมันจะไม่เน็ตมันจะไม่ไอ้นี่เน็ตมันจะไม่แย่งกัน เพราะว่า Messenger ขาวเนี่ยถ้าเราเล่นปุ๊บกับ Messenger ฟ้าเนี่ยเน็ตมันจะตีกัน อันนี้ผมบอกอันนี้ก็มีแค่นี้แหละที่ผมจะบอกนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปุ่มหยุดการบันทึก